สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยุทธ JO2 Official นะครับ นี่ครับมาเบิ่งวิวัฒนาการของบักแตงเนาะครับ จากมือนั่นครับ มาหอดมือนี่นี่แล้วเป็นไดครับได้เก็บผลผลิตแล้วได้ครับเนี่ย นี่ ออกผลผลิตแล้วครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ นั่น นู่นแตงครับแตง โอ้ งามอยู่เด้ครับดกอยู่เด้ นี่ครับ ได้ผลผลิตแล้วครับ ใครอยากได้ใครต้องการแวะเข้ามา สั่งจองได้เลยครับ ที่สระว่ายน้ำอดมาร์ทครับผม นี่ครับ พาชมผลผลิต เครือแตง งามเด้ครับ เก็บ รอบที่ เตรียม เตรียมเก็บรอบที่สองเลยได้ครับ รอบแรกเก็บไปหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ นี่ครับ หน่วยแตงหน่วยแตง สวยงามครับ ปลอดสารพิษนะครับบ่ได้ฉีดยาด้วยครับนี่ ใส่ปุ๋ยดินครับ ใบ ใบเสียวเบิด แมงกิน ให้แต่อาหารทางใบครับนี่ นี่ครับ ออกหน่วยทุกแถวเลยครับ นี่ครับ ออกหน่วยทุกแถวเลย หน่วยใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้อง นี่ อืมหน่อยๆกำลังที่ อีกมื้ออื่นก็ได้เก็บแล้วครับนี่ นี่ครับ อืม มื้อเช้าก็ได้เก็บแล้วครับ โอ้ยุงหลายเนาะครับพี่น้องในป่า เนี่ยครับ ผลผลิต จะหน่วยงามๆ เนี่ย งามอยู่ครับหน่วยงาม อ่อนดีครับ แตงนี่อ่อนดี กินแซ่บครับ บ่าวยุทธก็ เมิดไป หลายเติบเลยเด้ครับ กินนี่ ตั้งแต่ชุดแรกเลยครับ นี่แหละครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ